วัดที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทุกท่านนี้นะครับก็คือวัดพญาตงชูนะฮะซึ่งแปลเป็นไทยก็คือวัดเจดีย์สามองค์นะฮะอยู่ที่เมืองอมรอมรปุระหรือว่าอมรปุระนะครับวัดนี้มี ที่วิหารนะครับมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นศิลปะแบบอยุธยานะครับแต่น่าเสียดายมากที่ในช่วงแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับมหาวิหารวิหารที่มีจิตรกรรมนะครับ ร่องรอยของชาวกรุงศรีอยุธยานั้นก็พังลงไปในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับในอดีตเคยเป็นที่ตั้งชุมชนที่มีชาวกรุงศรีอยุธยานะครับ ย้ายมาจากเมืองอังวะนะครับมาที่เมืองอมรปุระแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ก่อนที่จะกระจายไปนะครับตามที่ต่างๆนี่คือสภาพปัจจุบันนะครับน่าเสียดายมากนะครับท่านที่ชอบนะครับเรื่องราวต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ